สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะฮะ
อืม
สิเกาจังหวัดตรังนี่เป็นภาคใต้แบบใกล้ๆมาเลแล้วนะตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนี่คือไม้พยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนามนะฮะตอนนี้ภาคใต้เนี่ยเขาปลูกกันทุกจังหวัดในภาคใต้แล้วก็ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะฮะตอนนี้ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจมาแรง ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดแล้วนะครับสวนนี้นะครับโกเฮียปลูกมากี่ปีแล้ว
อันนี้สองปี
สองปีใช่ไหม
ครับ
ที่จริงนะครับสองปีควรจะต้องโตกว่านี้นะฮะอันนี้อันนี้อ่า
ขาดการดูแลด้วย
การเจริญเติบโตอาจจะยังไม่ถูกวิธีนะฮะหมายถึงว่าการดูแลมันทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยมันมันไม่โตตามมาตรฐานตามมาตรฐานของเขานะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วการเจริญเติบโตจะประมาณนี้
อืม อืม ครบ อืม
แต่ว่าตัวนี้มันก็ยังไม่ตายหมายถึงว่าทุกต้นเนี่ยเอามันพยายามที่จะแตกขึ้นมา
ยังยังลุ้นได้นะ
สบายมากครับผมมีวิธีการแก้ให้โกเฮียบ
อ๋อ ครับ
ถ้าทำตามนี้บอกเลยว่าปีหน้ามาเนี่ยมันจะล่มเหมือนยางพาราละ เอาขนาดนั้นเลยอ่ะกล้าผมกล้าพูดขนาดนั้นเลยวิธีการนะครับก็คือว่า
อ๋อ อืม ครับ
วิธีการใส่ปุ๋ยโกเฮียบที่ผ่านมาโกเฮียบให้เขาใส่ปุ๋ยยังไงฮะ
ก็หวานลูกน้องหวานมามา หวานไม่รู้หวานยังไงผมไม่ได้มาดู
เนี่ยครับหว่านเฉยๆนี่หญ้ากินหมดนะฮะ
อื
<laughs> ถ้าหว่านเนี่ยคือเราต้องดูแลเรื่องวัชพืชด้วยนะฮะแต่ว่าคราวนี้วัชพืชมันมีเนี่ยเราหว่านปุ๋ยไปวัชพืชกินหมดไอ้ต้นเราเนี่ยพูดง่ายๆเราให้ปุ๋ยไปร้อยหนึ่งอ่ะมันกินได้แค่ยี่สิบ
ม อ๋อ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการแก้ก็คือให้ขุดหลุมนะครับรอบต้นสี่หลุมนะครับแต่ละหลุมนี่ห่างจากลำต้นมานะครับประมาณนี้ท่านผู้ชมประมาณห้าสิบเซน
อ๋อเป็น
แต่ละหลุมห่างจากต้นมาห้าสิบเซนให้ขุดหลุมตรงนี้
อืม
เอาสี่มุมเลย เรียบร้อยอ่าหลุมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางหลุมหกนิ้วประมาณนี้
ครับ อืมอืม
เส้นผ่าศูนย์กลางหลุมหกนิ้ว
ลึกเท่าไหร่
ลึกสี่สิบเซนครับ
ลึกลงไปสี่สิบเซน
สี่สิบเซนนะ
อ๋อไม่มีปัญหาเครื่องเจาะสบายมาก
ใช้เครื่องเจาะครับ
มีนี่เครื่องเจาะ
หลายๆสวนที่ทำตามนี้กูเฮียบที่ผมเอารูปให้กูเฮียบดูเมื่อกี้
อืม
อ่าสามปีเส้นผ่าศูนย์กลางสี่ถึงห้านิ้ว
โอ้โห
มันโตเร็วมากแล้วบอกเลยว่าสามปีเข้าแก่นทุกต้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันอยากโตจะตายอยู่แล้วเนี่ยอยากโตแต่ว่า
<laughs>
<laughs> มันรอปุ๋ยพอเวลาไม่ใช่คนสวนไม่ให้นะครับคนสวนเอาปุ๋ยมาให้แต่เอาปุ๋ยมาให้นี่คือหญ้ากินหมด
เออ
มันเข้าไม่ถึงเพราะว่า
อืม อย่างก็ให้นอนด้วยผมว่ามาสองกระสอบ มันใส่ไม่หมด
ครับสอง ใส่สองกระสอบยังไม่หมด
เออ
น้อยไป แล้วก็ให้ให้ข้างบนเนี่ยถึงให้เยอะก็แล้วแต่หญ้ากินหมดเหมือนเดิมไม่มีปัญหา
อืม
เอาอย่างนี้ง่ายๆเจาะหลุมแบบที่บอกนะครับสี่หลุมสี่หลุมเรียบร้อยใช้ปุ๋ยปุ๋ยสูตรสิบห้า
อืม
สิบห้า สิบห้าเนี่ย
ครับ
หลุมละครึ่งกำมือ หลุมละครึ่งกำมือนะฮะไม่ไม่ต้องแบบเยอะๆพูนๆไม่ต้องนะฮะ
อืม
ใช้ครึ่งกำมือพอแต่ละหลุมสี่หลุมนะเรียบร้อยปุ๊บก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกก็คือขี้วัว
ครับ
ขี้วัวขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่อะไรก็แล้วแต่
นอกจากนั้น
ยัดลงไปในหลุม แล้วโกเฮียบอกเมื่อกี้มีอะไรนะฮะมีปุ๋ย
มี ปุ๋ย น้ำปุ๋ยหมักปลา
ครับ
ปุ๋ยจุลินทรีย์หนอกกล้วย
ได้หมดทุกอย่าง
จุลินทรีย์ถังข้าวแสง
ได้หมดครับใช้เสริมร่วมกันได้หมดยัดเข้าไปในรูเลย
อืม
แล้วพูดบอกบอกง่ายๆเลยนะครับว่ายังไงก็ได้กินยังไงก็ได้กินปุ๋ยแน่นอนเพราะว่าไม้ฮวงหัวลี่นี่ระบบรากเขาลึกนะฮะระบบรากลึก
อืม อ๋ออืม
คือข้างบนเนี่ยถ้ามีหญ้าอยู่วัชพืชอยู่วัชพืชกินหมด
อืม
นะฮะตัวตัวเนี้ยนะที่ผมเคยบอกโกเฮียบปีที่แล้วว่า
ครับ
สิ่งที่มันต้องการคือแสงแดดแสงแดดโกเฮียบมีแน่นอนแสงแดด
อ่า ครับ
อันที่สองก็คือวัชพืชต้องกำจัดวัชพืชให้หมด สามปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยวิธีการให้ปุ๋ยยัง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 ไม่ถูกต้องนะฮะ
ไม่ถูกต้องผมคือเราไม่รู้จักเขาผมไม่รู้จักเขาเลย
ถ้า ครับครับถ้าให้ปุ๋ยตามนี้ปุ๊บรูปที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะสวยงามมากไม่ต้องห่วงผมไปเจาะดูแล้วน่าจะปลูกก่อนโกเฮียบไม่นานนะ
ครับ อืมครับ
ไปเจาะดูแล้วปีนี้เขาเข้าแก่นละ
<laughs>
เข้าแก่นการเข้าแก่นนี่มันบ่งบอกถึงว่าแก่นไม่มีน้อยลงแก่นมีแต่จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นรับรองว่าสตังมาละเงินมาละรอรับเงินอย่างเดียวนะครับแล้วที่เขาปลูกมานี่เป็นพันต้นแต่ละสวนนี่สามพันต้นสี่พันต้นสามพันต้นเป็นเงินสามพันเออสามสามสิบล้านนะ
ครับ อืมครับ นี่ผมถ้าว่ามันจับตาก็อาจจะปลูกอีกตรงนู้นอีกสิบไร่
อย่างนี้ครับโกเฮียบตัวนี้นะ มูลค่าเพิ่มเนี่ยต้นละหนึ่งหมื่นบาทอย่างต่ำเลยสิบปีผ่านไปแต่ทำตามวิธีที่ผมแจ้งแนะนำนะ
อืม อืมอืม
สิบปีผ่านไปเนี่ยต้นละหนึ่งหมื่นแน่นอนโกเฮียบปลูกไปกี่ต้นครับตอนนี้
ตรงนี้รู้สึกว่าลงไปตรงนั้นถึงมาพันหนึ่ง
พันหนึ่งโกเฮียบครับพันหนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทที่เราไปที่ท่าช้างเนี่ยคุณคุณดุษฎีปลูกมา
ครับ
สี่พัน ต้น สี่พัน ต้นคือสี่สิบล้านบาทอันนั้นเขาทำจริงจัง
ครับ อ่า
เขาทำจริงจังคือวิธีการให้ปุ๋ยแบบนี้เขาเขาโอเคเลยเขาเจาะเลยมีเครื่องเจาะเขามีอยู่แล้วคือขุดเครื่องเจาะใส่
อืม
ต้นมันได้ขนาดนี้ครับผมไปเจาะดูแล้วมันมีแก่นแล้ว
ชื่นใจนะ
ชื่นใจครับเขาชื่นใจแล้ว
<laughs> ของผมเนี่ยใจเหี่ยว
คือตอนนี้ตอนนี้เขาไปถึงฝั่งฝันละถ้ามันเข้าแก่นยังไงแก่นมันก็ใหญ่ขึ้นแน่นอน
<laughs> นี่ถ้าคุณมาแนะนำเนี่ยผมว่าเอ๊ะดูอีกหน่อยได้เงินเดี๋ยวก็ไถทิ้งนะวะ
อุ้ย
วันวันนั้นบอกวันนั้น
เสียดายของครับ
วันนั้นพี่โทรมาบอกว่าถ้าถ้ายังไงแล้วมาดูให้หน่อยก็ได้
อืม
ไม่งั้นอาจจะไถทิ้งแล้วใหญ่ก็เลยรีบมาไง
เอานี้ครับง่ายสุดดีสุด เจาะเลยครับ
อ่าพร้อม
เจาะทำเลยไม่ต้องรอ
ลูกน้องมีเครื่องเจาะมี
ครับ
ปุ๋ยก็พอจะหาได้
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะน้ำหมักนี่มันมันสุดยอดเลยนะ
ใส่ลงไปเลย
สุดยอดเลยน้ำหมัก
ใส่ลงไปเลยนะฮะห่างจากต้นมาห้าสิบเซนนะครับ
ครับ
อย่าไปใกล้ต้นมากนะห้าสิบเซนพอ
อืมเข้าใจเข้าใจ
นะครับเดี๋ยวมัน
ลึกไปสี่สิบเซนนะ
ลึกลงไปสี่สิบเซนครับแต่เราไม่ได้ใส่เต็มสี่สิบเซนก็ได้ไม่เป็นไร
เพราะว่า ข้างล่างนู่นใส่ปุ๋ย
อ่าปุ๋ยสิบห้า
เคมี
สิบห้า สิบห้า
อืมแล้วก็ข้างบน
นะครับ อย่าอย่าใส่ยูเรียนะ ถ้าใส่ยูเรียเขาเกิดอาการบ้าใบบ้าใบก็คือใบมันเยอะเกินแต่ลำต้นมันจะไม่แข็งแรงมันจะโอนเอ็นมันจะล้ม
อ๋อ แต่ว่านี่กิ่งอะไรไม่ต้องแต่งเลย
ก็ไม่ต้องอะไรนักหนาครับไม่ต้องให้มันให้เขาแตกโตขึ้นไปก่อนเรียบร้อยเราค่อยมาแต่งค่อยๆแต่ง แต่ว่าก่อนอื่นให้เขาพูดง่ายๆสังเคราะห์แสงหาอาหารไปเลี้ยงลำต้นให้ลำต้นมันโตซะก่อนอย่าเพิ่งไปแต่ง
อืม อ๋อ ครับ
นะครับช่วงแรกเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ได้เจริญเติบโตมานานหลายปีแล้วเนี่ยสองปีมาแล้วเนี่ย
อิ๋วอยู่
ฝั่งฝั่งโน้นเพิ่งลงอะค่ะ มันเป็นต้นเล็กก็อย่าใส่เยอะ
เพิ่งลง
อ่าถ้า
ลงพร้อมกันแต่ว่าวันก่อนผมดูสับปะรดด้วยเลย
อย่างนี้ครับ
ทีนี้ฉีดไอ้สับปะรดนี่ยาฉีดสับปะรดนี่
ถ้าต้นถ้าต้นไหนมันเล็ก โกเฮียบถ้าต้นไหนมันเล็กเนี่ยโกเฮียบ ขุดหลุมเดียวก่อนก็ได้ห่างห้าสิบเซนมาโกเฮียบขุด หลุมเดียวหรือสองหลุมก็ได้ไอ้ต้นเล็กอะนะแต่ถ้าต้นใหญ่แบบนี้สี่หลุมเลย
เจาะเจาะ แล้วเจาะเจาะเจาะแล้วก็หวานรอบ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 กันได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ดีครับไม่ดีทำคือพูดง่ายๆสูตรนี้ไม่ได้คิดเองเออเองสูตรนี้เขาปฏิบัติเขาทำมาแล้วมันได้ผลมันได้ผลจริงๆ
มันเนี่ย อ๋อ
อ่าถ้าทำสูตรนี้นะครับเจาะหลุมสี่หลุมแล้วใส่ปุ๋ยแบบเนี้ยนะบอกเลยว่าสามปีผ่านไปมีสี่นิ้วห้านิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางสี่ห้านิ้ว
แล้วก็สี่ หลุมหมดแล้วแหละ
เอางั้นได้จัดการไปเลยครับ
ไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวเขาก็โตมากินเอง
อืม
จริง
มันได้ปัญหาอยู่ใต้ดินแล้ว
อันนี้ ครับผมนี่นะครับท่านผู้ชมบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรเราตามไปดูเกษตรกรเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่ไปนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
อืม อืม
อ่านี่ไกลขนาดไหนเราก็มานะครับมามาติดตามถ้าเกษตรกรปลูกไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่มีประโยชน์ที่จะปลูกนะฮะปลูกอย่างอื่นดีกว่าแต่ถ้าปลูกตัวนี้ต้องประสบความสำเร็จและเราเห็นแล้วนะครับเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วตอนนี้คือที่ภาคใต้เนี่ยสีอย่างน้อยๆสี่ท่านละที่เข้าแก่นแน่นอนนะฮะเจาะเราไปเอาสว่านไปเจาะดูเรียบร้อยแล้วปลูกมาแค่ไม่ถึงสามปีนะครับเกือบสามปีเข้าแก่นทั้งหมดเลยสี่ท่านนะฮะ
อ๋อ รออีกสองปี
ไม่ต้องถึงสองปีครับปีหน้านี่ผมจะมาละ <laughs> ขออนุญาตมาชมอีกทีนึงนะฮะจะมาติดตามว่าโกเฮียบทำแล้วมันโตจริงไหมโตดีไหมนะครับ
อืม อืม
ปกติก็คุยกับพี่ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับคุณใหญ่คุณใหญ่นี่จะดูแลนะครับดูแลเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยมีปัญหาอะไรโทรปรึกษาคุณใหญ่ได้คุณใหญ่ส่งอย่าลืมส่งคลิปให้โกเฮียบดูนะ
ครับ
ส่งคลิปวิดีโอ การทำด้วยการทำแบบเนี้ย่
เอ อถ้าเราดูแลอย่างนี้เราก็ไม่เดียวดาย อุ่นใจ
ครับผม
พอเจ้าหน้าที่มาดูเราอุ่นใจ
ครับผม
มีกำลังใจเยอะ
แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เออ
โอเคครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับโตโตด้วยกันกับเกษตรกรนะฮะไม่ใช่ว่าปลูกยังไงให้โตอย่างเดียวเราดูแลในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกด้วยนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องตลาดด้วยขายยังไงที่จีนเอาเงินคนจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยนะครับเป็นกอบเป็นกำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับวันนี้ขอบคุณโกเฮียบครับขอบคุณมากๆเลย
อืม ครับครับผม อืมสวัสดีครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าปีหน้าขออนุญาตมาชมใหม่
ด้วยความยินดีครับ
เดี๋ยวจะมาเอาสว่านมาเจาะด้วยปีหน้าทดสอบมันไม่ตายไม่เป็นไร
เผลอๆได้กินรังนกแอ่นด้วย
ครับโอ้
เลี้ยงนกนางแอ่นด้วย
ครับเลี้ยงนกนางแอ่นมีเสียงนกนางแอ่นนะครับท่านผู้ชมอย่าตกใจนะฮะอันนี้เสียงนกนางแอ่นนี่ก็เงินล้านเหมือนกันนะครับ หลายล้านบาทนะฮะโกเฮียบ
<laughs>
โอเคครับขอบคุณท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ